ในวันนี้
오늘 여러분과 함께
ขอให้เรามาศึกษาพระวจนะของ
나누신 하나님의 말씀의 제목
พระเจ้าภายใต้หัวข้อเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้นและความหวังในการฟื้นคืนชีพด้วยกัน
초실절과 부활의 소망이라는 주제를 가지고
ครับ
말씀을 살피도록 합시다. 오늘 이
มวลมนุษยชาติทั้งหลายมักคิดว่า
부활절 이 부활에 대한 소망이 없이
ทุกสิ่งทุก อย่างจะสิ้นสุด ลงเมื่อเสียชีวิตแล้ว
사람이 죽으면
พวกเขาไม่มีความหวังในการฟื้นคืนชีพ
것으로 끝이 난다라고 생각했던 인류 인생들에게
อย่างไรก็ดี
그렇지 아니하고
โดยผ่านวันฟื้น คืนชีพพระเจ้าทรงทำให้เราตระหนัก
살아서
ว่า
변화를 입어서
มีหนทางที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่
예수께서 하나님을 모시고
และเพลิดเพลินกับ
영생과 영락을 누릴 수
ชีวิตนิรันดร์และพระพรในอาณาจักรสวรรค์พร้อม
그런 길이 있다는 것을
กับพระองค์
우리에게 또 깨워주신 날입니다. 이런
วันนี้ขอถวายความขอบพระคุณแด่พระบิดา
축복을 허락해 주신
และพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์อีกครั้งที่ทรงประทานพระพรนี้ครับ
아버지 어머니께 오늘 다시금 오늘 이 부활절은
เทศกาลฟื้นคืนชีพคือเทศกาลเลี้ยง ฉลองผลต้น
구약의 절기 명칭으로 본다면
ซึ่งเป็นชื่อในพันธสัญญาเดิมครับ พระเยซูทรงถือรักษาเทศกาลปัสกาและวันต่อมา
유월절 지키시고 그 다음날
คือในเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน
무교절에는 십자가에
และหลังจากนั้นในวันที่ 3ซึ่งเป็นวันถัดจากวันสะบาโต
그리고 안식일을 지내시고 그 다음이
หรือวันอาทิตย์พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตายเมื่อเราพิจารณาดูกระบวนการทั้งหมดนี้ก็จะพบว่าพระเยซูทรงประทานพระสัญญาในเทศกาลปัสกาโดยตรัส
사흘째 되는 유월절 제자들이 인자의 살을 먹고 인자의 피를 마시면 너희 속에
ว่า ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์จะมีชีวิตนิรันดร์ในตัวผู้นั้นเหล่าสาวกมีความยินดี
그 귀한 축복이 허락하니 얼마나 또 기뻤습니까?
ในพระสัญญาแห่งพระพรมากเพียงใดครับ
그런 어떤
หลังจากนั้น
기쁨이 있었고
เวลาแห่งความทุกข์ทรมานของพระองค์
다음은 고난으로 예수 그리스도의
คือเวลาที่พระเยซูคริสต์ต้องทนทุกข์และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนก็ได้มาถึง
죽음이라는 십자가의 고통 같은 시간이 또 기다리고
ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน
그 또 얼마나
ความปิติสุข
비통했습니까?
ถูกมอบในเทศกาลปัสกา
기쁨이 주어진 절기가 유월절입니다.
แต่ในเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ
무교절을 통해서
ความทุกข์ทรมาน
괴로움의 어떤
อันแสนสาหัส
시간이
ก็ได้ตามมา
바로 이어졌습니다. 그런 이후에
จากนั้นพวกเขาได้รับพระเกียรติแห่งการฟื้น
영광을 맞이하다 보니까
คืนชีพ การฟื้นคืนชีพนั้น
모든
เป็นข้อความแห่งความหวังที่น่าอัศจรรย์
초대교회 성도들
สำหรับธรรมิกชนของคริสตจักรเริ่ม
예수님의 제자들 입장에서 엄청난
แรก
희망의 어떤
และเหล่าสาวกของพระเยซูครับ
메시지였다고 했습니다. 근데 그 이후로는
ด้วยเหตุนี้ ในทุกหนทุกแห่งที่บรรดาบุตรของพระเจ้าประกาศ
하나님의 자녀들이 복음을 전파하는 곳마다
ข่าวประเสริฐ
이 부활에 대한 내용은
พวกเขาก็ประกาศถึงการฟื้นคืนชีพด้วย
했습니다.
ผู้คนในโลกคิดว่า
태어나서 죽으면
ชีวิตของมนุษย์ทุกคนจะจบลงด้วย ความตาย
끝이 나는 줄 알고 있었지만
อย่างไรก็ดีบรรดาผู้ ที่เชื่อในพระเยซูเชื่อในพระบิดาพระอันซังฮงและเยรูซาเล็มใหม่
우리 예수를 믿은 아버지 안상님
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
하늘 어머니의
ในสมัยพระวิญญาณ บริสุทธิ์นี้ถึงแม้ว่าเขาตาย
나오는 자들 죽어도 어떻게 된다?
ก็ยังจะมีอะไรครับจะมีชีวิตอีกข้อความที่ว่าผู้
살게 따라서
ที่มีชีวิต
하나님을 끝까지 믿는 자는 변화를 입고
และเชื่อ พระเจ้าจนถึงที่สุดจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่
영원히
และจะ ถูกนำไป
그런 어떤 천국길로
สู่หนทางแห่งสวรรค์ที่นิรันดร์
인도함을 받는다라고 하는 이런 메시지가
นั้นได้ถูกแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วสู่บรรดามนุษยชาติ
사망의 권세
ที่ไม่เชื่อใน พระเจ้า
있었던
และอาศัยอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความตาย
모든 신속히 전파가 되었던 것입니다. 그래서
ทุกคนที่ยินข่าวแห่งการฟื้นคืนชีพของพระ
많은 사람들이
คริสต์จึงได้มีความหวังในการฟื้นคืนชีพ
그리스도의 부활의 소식을 모두가 또 부활에 대한 믿음을 갖게 되었고
คนเหล่านั้นที่ต้องไปสู่ความตายเพราะถูกล่ามโซ่แห่งความ
죄와 사망에 사로잡혀
ตายเคยคิดในใจว่า
죽을 수밖에 없었던 이렇게
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆ
세월이 빨리 지나가는 이렇게
เราชราภาพเร็วขนาดนี้เชียวหรือ
나이가
พอเรา ตาย
죽고 나면
ก็ไม่เหลืออะไร ชีวิตมนุษย์ช่างไร้ประโยชน์จริงๆ
생이 너무 허무하다 이렇게 생각했던 사람들이
แต่พอได้ยินข่าวแห่งการฟื้นคืนชีพ
부활에 대한 어떤
และได้ยินเรื่องของแผ่นดินสวรรค์
소망과 부활 이후에 장차 올
ที่จะเข้าไป
영광 대한 그런 소식을
หลังจากการฟื้น คืนชีพแล้ว
듣게 되고
พวกเขาก็เริ่มมี
그때부터
กำลัง
힘이 나기 시작했죠. 야, 우리의
นี่คือแก่นแท้ของชีวิตนี่เอง
삶의 본질이 바로 여기 있습니다.
ชีวิตอันแสนสั้นบนโลกนี้
이 땅에서 잠깐 사는
ไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงของเรา
이 삶이 우리의 진정한 본질의 삶이 아니고
แต่มัน เป็นชีวิตของคนต่างด้าว
잠시 서창한
ที่อาศัยบนโลกเพียงชั่วคราวเท่านั้น
나그네적인 어떤 삶이었다는
เทศกาลที่ทำให้เราเข้าใจอย่างถูกต้องเช่น
바르게
นี้
깨닫게 해주신 절기가
คือเทศกาลฟื้นคืนชีพ
바로 부활절이라고 볼 수 있겠습니다.
ครับ เพราะฉะนั้น
그래서 이 부활절
พวกเราจึงต้องเข้าใจต้นกำเนิดของ
유래도 분명히
เทศกาลฟื้นคืนชีพและต้องเข้าใจด้วยว่า
아셔야 되고 또 죽은 자 가운데 3일 만에
เพราะอะไรพระ คริสต์จึงทรงฟื้นคืนชีพ
일요일 날 왜 부활하시게 되었는가,
จากความตายใน3 วัน
그것도 전부 이유가 있죠.
ซึ่งก็คือ วันอาทิตย์
그 이유도
ทั้งหมดย่อมมีเหตุผลครับ
우리들 초실절
ขอให้เรามาค้นหาเหตุผลจาก
찾아가 보도록
เทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้นด้วยกันครับ
먼저 초실절이라는
ก่อนอื่น
이 부활절
พิจารณาต้นกำเนิดของเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น
구약의 그 절기가 생성된 유래에 대해서
ในภาคพันธสัญญาเดิม
출애굽기 14장
ในอพยพบทที่ 14 ข้อที่ 1 ด้วยกันครับ
1절의 말씀 읽어보도록 합니다.
พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่า
여호와께서 모세에게 가라사대 이스라엘 자손을 명하여 돌쳐서
จงสั่งชนชาติอิสราเอล ให้ย้อนกลับไป
바다와
ยังค่ายหน้าตำบลปีหาฮิโรธระหว่างมิกดล
앞 곧 바알스본 맞은편 바다에 초막을 치게 하라.
และทะเล หน้าตำบลบาอันเซ โฟน แล้วตั้งค่ายตรงนั้นใกล้ทะเล
바로가
ฟา โรห์จะกล่าวถึงชนชาติอิสราเอลว่าพวกเขาติดอยู่บนบกถิ่นทุรกันดารนั้นกั้นเขาไว้
이스라엘 자손에 대하여 말하기를 그들이 저 땅에 아득하여 광야에 갇힌 바 되었다 할지라.
แล้ว
내가 바로의 마음을 강팍하게 하여
เราจะ บันดาลให้ใจ ฟาโรห์แข็งกระด้างไป
바로가 그들의 뒤를 따르고
ฟาโรห์ จะไล่ตามมา
내가 그와 그 온 군대를 위하여 영광을 얻어
แล้วเราจะได้รับ เกียรติยศ เพราะฟาโรห์และพลโยธา
애굽 사람으로
แล้วชาวอียิปต์จะรู้
나를
ว่า
여호와인 줄 알게 하리라 하시니
เราคือพระเจ้า
무리가
เขาทั้งหลายก็กระทำตามรับสั่งนั้น
그대로 행하니라.
เมื่อกษัตริย์
혹이 애굽이 도망한 것은
อียิปต์ทราบความว่าประชากรเหล่านั้นหนีไปแล้ว
애굽 왕에게
พระดำริของฟาโรห์และความคิด
바로 왕의 심과
ของข้าราชการก็เปลี่ยนไปจากที่มีต่อประชากร
백성에 대하여 마음이 변하게 가로되
อิสราเอลเขาจึงว่าทำไมเราจึงทำเช่นนี้ไฉนเราจึง
우리가 어찌 이같이 하여 이스라엘을 우리를 섬김에서 놓아보내었느냐 하고
ได้ปล่อยพวกอิสราเอลไปให้พ้นจากการรับใช้เราเล่า
바로가 그 병거를 갖추고
ฝ่ายฟาโรห์ก็จัดราช
그 백성을 데리고 가거늘
รถ และนำพลโยธาไปด้วย ท่านเอารถรบอย่างดี 600 คัน
특별 병거 600척와 애굽의 모든 군사를 발하니
กับรถรบ ทั้งหมดในอียิปต์มีทหารประจำอยู่ทุกคันชนชาติอิสราเอลถือรักษาเทศกาลปัสกาอย่างมีพระคุณ
장관들이 다 하늘에 되었다. 자, 유월절을 이스라엘 백성들이 이제
และภัย พิบัติประหารลูกหัวปีก็ถูกเทลง มาเหนือแผ่นดินอียิปต์
특별하게 잘 지키고 애굽 땅에서
อย่างไรก็ดี
장자를 멸하는
เมืองโกเชน
그 재앙이
ซึ่งชนชาติอิสราเอลได้ถือรักษาเทศกาลปัสกานั้น
내려도 유월절 이스라엘 고센 지역
ไม่มีภัยพิบัติใดๆเกิดขึ้น
참으로 애굽 땅이었지만 전혀 어떤
แม้เป็นแผ่นดินของอียิปต์ก็ตาม
형벌도 받지 아니하는 모든
ภัยพิบัติทั้งหมดผ่านเว้นเมืองโกเชนไปครับ
놀라운 역사가 있었습니다.
ภายหลังจากถือรักษาเทศกาลปัสกา
그날 14일 밤에
ในวันที่ 14 เดือนที่ 1 เวลาเย็น และชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์
15일 일요일 전부 애굽 땅에서
ในวันที่ 15 คือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ
출발을 했는데
ทว่าข้างหน้าพวกเขามีทะเลแดงขวางทางอยู่
앞에 바다가 막고 있고
และกองทัพของฟาโรห์
뒤에는 또 바로왕이
ก็ไล่ตามมา
마음이 변해서 놓아주어
เนื่องด้วย ฟาโรห์เปลี่ยนใจและตรัสสั่งให้กองทัพ
이스라엘 백성들을 다시 잡아들이라 이와 같은
ไปจับชนชาติ อิสราเอล
명령을 내림과 더불어서
ที่ปลดปล่อยกลับมาอีกครั้ง
자신이 직접
เพื่อการนี้ฟาโรห์ไล่ตามชนชาติอิสราเอลโดยนำกองทัพของพระองค์
이제 위해서 이스라엘 백성들을
ด้วย
잡기 위해서 추적에 나섰던 것입니다.
ชนชาติ อิสราเอลสิ้นหวัง
앞에는 홍해 바다고 뒤에는
เพราะมีทะเลแดงข้างหน้าพวก เขา
애굽 군대가 쳐들어오니까
และกองทัพอียิปต์ไล่ตามมาข้างหลัง
이스라엘 백성들은 굉장히 참 난감했는데
ในสถานการณ์นี้พระเจ้าทรงให้โมเสส
하나님께서 모세를 통해서 지팡이를 홍해 바다에 내밀게 하시고
ยื่นไม้เท้าออกไปเหนือ ทะเลแดง และทำให้ทะเลนั้น
홍해를 같이
แยกออกจากกันเป็นแผ่นดิน
바로
แห้ง
갈라놓게 했던 것이죠.
ส่วนน้ำทะเลนั้น
바다는 양쪽에 이제 벽이 되어서 이어서
ตั้งเป็นเหมือนกำแพงทั้งสองฝั่ง
이스라엘 백성들은
และชนชาติอิสราเอล
그 사이에
ก็ได้เดินข้ามทะเลแดงไปครับ
그대로 하셨습니다. 이렇게 해서 이스라엘 모든 백성들이
เช่น นี้ วันที่ ชนชาติอิสราเอลทุกคน
홍해 바다를 무사히 다 건넌
ข้ามทะเลแดงอย่างปลอดภัย
그날이 바로 무슨 날이냐면
วันนั้นคือวันอาทิตย์ครับ
일요일입니다. 일요일 새벽에
ในรุ่งเช้าวันอาทิตย์ซึ่งก็คือวันถัดจากวันสะบาโต
안식일 그 날에 이스라엘 백성들이
ชนชาติอิสราเอลข้ามทะเลแดง อย่างปลอดภัย
홍해 바다를 무사히 또
พวกเราสามารถพบเรื่องนี้ได้ในพระคัมภีร์ใช่ไหม
건너는 그러한 그
ครับขอให้เราไปดูต่อในอพยพบทที่ 15
역사를 우리가 성경에서 찾아볼 수 있지 않습니까? 예. 출애굽기 15장
อพยพบทที่ 15 ข้อที่ 10 ครับ
10절의 말씀 함께 보겠습니다.
พระองค์ทรงบันดาล
주께서 주의 바람을 불이시며
ให้ลมพัดมา น้ำทะเลก็ท่วมเขามิดเขาจมลง
바다가 그들을 덮으니 그들이
ในกระแส น้ำอันไหลแรงนั้นเหมือนตะกั่ว
풍랑한 물에 같이 잠겼나이다.
ข้าแต่พระเจ้าในบรรดาพระทั้งปวง
여호와여, 신 중에 주와 같은 자가 누구이니이까? 주와 같이 거룩함에 영광스러우며
องค์ไหนจะเป็นเหมือนพระองค์เล่า องค์ไหนจะ เหมือนพระองค์ผู้ทรง
찬송할 만한
ประกอบด้วยความบริสุทธิ์และน่าเกรงขามเนื่อง
위엄이 있으며 기이한 일을
ด้วยพระราชกิจอันรุ่งเรืองและอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำพระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ขวา
행한 자가 누구니이까? 주께서 오른손을 드시니
ออกแผ่นดินก็กลืนพวกเขาเสีย
땅이 그들을 삼켰나이다 하셨습니다.
ในที่สุด
결국 이제 바로의 모든
กองทัพของฟาโรห์
그 군대가
ทั้งหมดจมอยู่ในใต้น้ำทะเล
이와 같이 온전히 물속에
พระเจ้าทรงกระทำให้ทุกสิ่งเป็นไป
잠기게 되는
ได้ด้วยความเมตตาเช่นนี้ครับ
그런 그 역사를 하나님께서 은혜롭게 그렇게 해주셨죠. 예, 홍해 바다에 모세의 지팡이가 내어 밀으시니까
เมื่อโมเสสยื่นมือของเขา และไม้เท้าเหนือทะเลแดง
육지처럼 이루어졌고,
ทะเลกลายเป็นดินแห้ง
또 이제 다시금
และเมื่อ โมเสส
홍해 바다로
ยื่นไม้เท้าไปสู่ ทะเลแดงอีกครั้ง
지팡이를 내밀 때 그
น้ำทะเลก็ไหลกลับคืน
갈라졌던 바닷물이 합수가 되어서
มาท่วมกองทัพ ของอียิปต์
결국 애굽을 거기에서 전몰시키는
พวกเขาจึงจมลงใน
이런
ทะเล
은혜의 역사가 일어났습니다.
ขอให้เราไปดูในอพยพบทที่
14장
14 ข้อที่ 11 ครับ
21절에 가서 말씀 다시 한번 보도록 합시다.
โมเสสยื่นมือของ
모세가
ท่าน
손을 내어 밀되
ออกไปเหนือทะเลและพระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลมทิศตะวันออกพัดโหมไล่น้ำทะเลตลอดคืนทำให้ทะเลกลายเป็นดินแห้งน้ำแยกออกจากกัน
여호와께서 동풍으로 밤새도록 바닷물을 흘러가게 하시니 물이 갈라져 바다가 마른 땅이 된지라.
ชนชาติอิสราเอลก็ พากันเดิน
이스라엘 자손이 바다 가운데 육지로 행하고
บนดินแห้งกลางทะเล ส่วนน้ำนั้นตั้งเป็นเหมือนกำแพงสำหรับเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย
물은 그들의 좌우에 벽이 되니 애굽 사람들과 그의 병거들,
คนอียิปต์ไล่ตามเขาเข้าไปกลางทะเล
병거들과 그 마병들이 다 그 뒤를 쫓아
ทั้งกองม้าและราช รถและพลม้าทั้งปวงของฟาโรห์
바다 가운데 들어간지라. 새벽에,
เวลาปัจฉิมยาม
여기도 보니까 이제
พระคัมภีร์ฉบับมาตรฐานบันทึกว่าเวลาเช้ามืดขอให้เราไปดู
새벽에
ฉากที่ชนชาติอิสราเอล
이스라엘 백성들이 홍해를 무사히 건너는 장면을 보도록 합시다.
ข้ามทะเลแดงอย่างปลอดภัย พระเจ้าทอดพระเนตรจากเสา
여호와께서 불구름 기둥 가운데
เพลิง และเสา เมฆ
애굽 군대를 보시고
ทรงเห็นพลโยธาอียิปต์
그 군대를 어지럽게 하시며
ก็ทรง บันดาล ให้กองทัพอียิปต์เกิดโกลาหล
그 병거파도가 거세져
พระองค์ทรงกระ
달리기에 곤란하게 하시니 애굽 사람들이 가로되
ทำ ให้ล้อรถ ฝืด จนแล่นไปแทบไม่
이스라엘 앞에서 우리가 도망하자.
ไหว คนอียิปต์จึงพูดกันว่า
여호와가 그들을 위하여
ให้เราหนีไป
싸워서
จากคนอิสราเอลเถิดเพราะพระเจ้าทรงต่อสู้
애굽 사람을 치는도다.
กับคนอียิปต์แทนเขาขณะนั้น
여호와께서 모세에게 이르시되 네 손을 바다 위로 내어 밀어
พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงยื่นมือออกไปเหนือทะเลเพื่อให้น้ำทะเล
물이 애굽 사람들과 병거와 마병들 위에 흐르게 하라
ไหลกลับคืนมาท่วมคนอียิปต์ทั้งรถรบและพลม้าของเขา
하시니 모세가 손을 바다 위로 내어 밀매
โมเสสจึงยื่นมือออกไปเหนือทะเล ครั้นรุ่งเช้าทะเล
새벽에 미쳐
ก็กลับไหลดังเก่า
바닷물이 그 세대를 회복한지라.
คนอียิปต์พากันหนีกระแสน้ำแต่พระเจ้าทรงสลัดคนอียิปต์ลงกลางทะเล
애굽 사람들이 물을 거스려 도망하되 여호와께서 애굽 사람들을
น้ำก็ ท่วมพลรถและพลม้า
바다 가운데 덮으시니
คือพลโยธาทั้งหมดของฟาโรห์
물이 다시 흘러 병거들과 기병들을 덮고
ซึ่งได้ตามเขาเข้าไปในทะเล
그들의 뒤를 쫓아 바다에 들어가
ไม่เหลือสักคน เดียว ฝ่ายชนชาติ อิสราเอล
바로의 군대를 다 덮고 하나도 남기지 아니하였더라.
เดินไปตามดินแห้ง กลางท้องทะเล น้ำตั้งขึ้นเหมือนกำแพง
그러나 이스라엘 자손은
สำหรับเขาทั้งทางขวา
바다 가운데 육지로 행하였고
และทางซ้าย
물이 좌우에 벽이 되었더라.
ดังนี้ในวัน นั้นพระเจ้าทรงโปรดช่วย
그날에 여호와께서 이같이
ให้คนอิสราเอลรอดจากเงื้อมือคน
이스라엘을
อียิปต์อิสราเอลเห็นศพคนอียิปต์อยู่ที่ชายทะเล
애굽 사람의 손에 구원하시니 이스라엘은 바닷가에 애굽 사람들의 시체를 봤더라 했습니다. 자, 여기도 지금 보니까
ในที่นี้ น้ำทะเลที่ถูกแยกออกนั้นกลับไหลเหมือนเดิม
갈라졌던 물들이 새벽에
ในเวลารุ่งเช้า
전부 이제 홍수가 되어서 그 애굽 군대들은 온전히 다
กองทัพอียิปต์จึงถูกทำลายจนหมดสิ้น
멸해버리시고
และชนชาติอิสราเอลทุกคน
이스라엘 백성들은 온전히
สามารถข้ามทะเลแดงได้อย่างปลอดภัย
그 홍해를 건널 수 있는
พระเจ้าทรงกระทำการงาน
바로 그런
แห่งพระคุณเช่นนี้ครับ
은혜의 역사를 행하게 해주셨습니다.
เพื่อให้พวกเราจดจำวัน
이 날을 이제 잊지 않도록 하게 하기 위해서
นี้ พระเจ้าทรงกำหนด
하나님께서는 매년
เทศกาลที่เรียกว่า
초실절이라는 절기를
เทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น และให้เราถือรักษา
해마다 초실절은
ในวันถัดจากวันสะบาโตใน
안식일보다
ทุกๆปีครับ
다음 날에 행하도록 그렇게 했습니다.
เนื่องจากว่าพวก เรานมัสการในวัน
오늘 이제 우리가 일요일 예배를 드리니까
อาทิตย์ในวันนี้บางคนอาจคิด ว่าทำไมคริสตจักรของพระเจ้านมัสการในวัน
하나님 교회도 왜 토요일 날 예배를 드리냐,
อาทิตย์คนเหล่านั้นที่ไม่
우리 진리에 대해서 이해하지 못하는 분들은 그런 생각을 합니다.
เข้าใจสัจธรรม ของเราอาจ คิดเช่นนี้ได้ แต่วันนี้เป็นเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น
오늘은 안식일 예배와 무관한
หรือเทศกาลฟื้นคืนชีพ
초실절, 부활절 예배.
ซึ่งเป็นวันที่ไม่เกี่ยวกับวันสะบาโตครับ
부활절은
พระเจ้าทรงกำหนดให้เทศกาลฟื้นคืนชีพตรงกับ
해마다 그래서 일요일에 행하도록
วันอาทิตย์ทุกปี
하나님께서 그렇게 해놓으셨습니다.
ขอให้เรา ทำความเข้าใจถึงความหมายของการฟื้นคืนชีพโดยเชื่อมโยงพันธสัญญาเดิม
오늘의 부활의 의미를 구약과 신약을 연결해서
กับพันธสัญญาใหม่
확인해 보도록 합시다.
พิจารณาดูในเลวีนิติบทที่
레위기서 23장 9절에 가서 말씀입니다.
23 ข้อที่ 9 ด้วยกันครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสส
여호와께서 모세에게 일러 가라사대
ว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า
이스라엘 자손에게 이르라.
เมื่อเจ้ามาถึงแผ่นดินซึ่ง
너희는 내가 너희에게 주는 땅에 들어가 너희 곡물을 거둘 때에
เราให้เจ้า และเกี่ยวพืชผลของแผ่นดินนั้น
위선 이 곡물에
เจ้าจงเอาอะไรครับ
무엇을요?
เจ้าจงเอา
첫이삭 한다는,
ฟ่อนข้าวที่เกี่ยวในรุ่นแรกนำไปให้ปุโรหิต
첫이삭이라는 의미에서 처음 출자의
เพราะผลรุ่นแรกถูกนำ มาถวาย
열매 시작에 있어서
เทศกาลนี้จึง ถูกเรียกว่า
초실절이라고 이렇게 명칭이 붙여졌습니다.
เทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น เจ้าจงเอา ฟ่อนข้าวที่เกี่ยวในรุ่นแรกนำไปให้ปุโรหิต
제사장에게 가져갈 것이요, 제사장은 너희를 위하여
และปุโรหิต
그 단을
จะนำฟ่อนข้าวนั้นทำพิธียื่นถวายแด่
여호와 앞에 올라오도록 하는데,
พระเจ้าเพื่อเจ้าจะเป็นที่โปรดปราน
그 흔드는 날이 언제라고요?
เมื่อไรครับ รุ่งขึ้นหลังวันสะบาโตปุโรหิตจะทำพิธียื่นถวาย
안식일 이튿날. 반드시 안식일 이튿날이면
หลังวันสะบาโต
오늘날 요일 기준으로 본다면 무슨 요일에 해당됩니까?
คือวันอะไรในสัปดาห์ ครับ วันอาทิตย์ครับ
예.
เมื่อวันสะ บาโตคือวันเสาร์
안식일은 토요일, 토요일
วันหลังวันสะบาโต
이튿날이 된다면
จึงเป็นวันอาทิตย์
반드시
นี่จึงเป็นเหตุผล
이 말씀은
ที่ฉลองเทศกาลเลี้ยงฉลองผล
일요일에
ต้น
채택되어서 절기가 됩니다.
ในวันอาทิตย์เสมอ และเพราะพระคริสต์ทรงเป็นเครื่องบูชา
그리스도께서도
ของเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น
초실절의 제물이 되셨기 때문에 반드시
จึงทรงวางแผนไว้ว่า
일요일 날
จะทรงฟื้นคืนชีพในวัน
부활을 하도록
อาทิตย์
그렇게 되어 있었습니다. 안식일 그 다음날
ตั้งแต่ 3,500 ปีก่อน
부활하도록 그렇게
มีพยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์แล้วว่า
성경에 이미 3500년 전 예언 가운데
พระองค์ต้องฟื้นคืนชีพในวันถัดจากวันสะบาโต
명시가 되어 있습니다. 유래는
ต้นกำเนิดมาจากรุ่งเช้าวัน อาทิตย์
이스라엘 백성들이 홍해를 다 건너는
ที่ชนชาติอิสราเอลได้ข้ามทะเลแดง
바로 그 일요일
การข้ามทะเลแดง
새벽에 홍해를 건너는 것이 유래가 되고,
ในรุ่งเช้าวันอาทิตย์ เป็นต้นกำเนิด
또
และในพิธีกรรม
하나님께서 절기의 어떤
ของสมัยพันธสัญญาเดิม
구약의 의식으로는 반드시
พระเจ้าให้ปุโรหิตนำฟ่อนข้าวที่เกี่ยวในรุ่น
안식일 날에
แรกยื่นถวายแด่พระเจ้าในวันหลังวันสะบาโต
처음 익은 열매 하나를 그것을 들고
เพราะปุโรหิตถวายพืชผลแรก
하늘을 향해서 흔드는,
เทศกาลนี้
그걸 이제
จึงถูกเรียกว่า
흔든다 해서 흔들는다고 해서 거래절이라고도 표현합니다.
เทศกาลเลี้ยง ฉลองการเก็บเกี่ยว และเมื่อปุโรหิต
든다 해서
ทำพิธียื่น ถวาย
거래절이라 있어서
จึงถูกเรียกว่า
거래절이라고도 표현하죠.
เทศกาลยื่นฟ้อนข้าว
그 처음 익은
และเมื่อถวายเป็นผลแรกแด่พระเจ้า
열매를 하나님께 드리는 절기다 해서
จึงถูกเรียก ว่าเทศกาลเลี้ยงฉลองผล ต้น
초실절이라고도 했습니다.
แม้ว่า
명칭은 여러 가지지만
มีชื่อเรียกที่ต่างกัน
똑같은
แต่ทั้งหมดหมายถึง
절기를 나타내고 또 표현하고 있는
เทศกาลเดียวกันครับ
내용이라고 볼 수 있겠습니다.
มีเขียนไว้ว่า
안식일 이튿날에
และปุโรหิตจะนำฟ่อนข้าว
그
นั้น
예배의 제물을 흔들 것이라고 이렇게 표현을 하셨는데, 이런 예언을 따라서
ทำพิธียื่นถวายแด่พระเจ้า สอดคล้องกับคำพยากรณ์
신약에도 예수님께서
พระเยซูทรงเป็นผล แรกในพวกคนทั้งหลาย
잠자는 자의 첫 열매가 되셨다는
ที่ได้ล่วงหลับไปแล้วนั้น
성경
ขอให้เรามาพิจารณาดู
예언의 말씀을 고린도전서 우리 15장에서 한번 보도록 합시다.
ใน1โครินธ์บทที่ 15 ด้วยกันครับ เพราะเหตุใดพระเยซูจึงทรงฟื้นคืนชีพในวันอาทิตย์
예수님이 왜 일요일날 부활하셨을까 하는 것도
พระคัมภีร์ได้ให้คำตอบของคำถามนี้
성경은 이미
ครับ
대답을 주고 있습니다.
1โครินธ์บทที่
15장 20절의 말씀 보시면,
15 ข้อที่ 20 บันทึกว่าแต่ความจริง
그러나 이제 그리스도께서 죽은 자 가운데서
พระคริสต์ทรงถูกชุบให้ เป็นขึ้นมาจากความตาย
다시 살아
แล้ว
잠자는 자의 무엇이 되셨다고요?
และทรงเป็นอะไรครับ พระเยซูทรงเป็นผลแรก
예수님께서 첫열매,
พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาผลแรก
구약의 절기로 처음 첫자의 양식이라고 해서
หากเป็นเทศกาลในพันธสัญญา เดิม ก็คือเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น
초실절,
ครับ
초실의 그 제물이 되셨다는 것입니다.
คำพยากรณ์เกี่ยวกับเทศกาลก็ได้สำเร็จลงโดยผ่านพระ
그 절기의 예언도 예수님께서
เยซู
되신 것이죠. 그럼 주께서 잠자는 자의 첫 열매가 되셨다 하셨는데,
มีบันทึกไว้ ว่าพระองค์ทรงเป็นผลแรกในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไปแล้ว
그럼 이 첫 열매는 반드시 언제 하나님께 드리신 바 되셔야 된다고요?
ที่พระเยซูทรงถูกเรียกว่าผลแรกนั้น
초실절의 제물로 본다면
หมายถึงพระองค์ถูกถวายแด่พระเจ้า
주일날 그렇게 되셔야
โดยเป็นผลแรกครับ
맞습니다.
เช่นนั้นแล้ว
그럼 과연 일요일에는
ผลแรกนั้นต้องถูกถวายแด่พระเจ้าเมื่อไรครับขอให้เราไปพิจารณาดูยอห์น
어떤 사건이 벌어지는가? 요한복음 20장
บทที่ 20 ข้อที่
1절의 말씀
1 ด้วยกันครับ
함께 보겠습니다.
วันอาทิตย์เวลาเช้ามืด
안식 후 즉
คือวันถัดจากวันสะบาโตใช่ไหมครับ
안식일 이튿날이죠. 무슨 요일입니까?
มารีชาวมักดาลา มาถึงอุโมงค์ฝังศพ
일요일 이른 아침에 아직
นางเห็น หินออกจากปากอุโมงค์อยู่แล้ว
어두울 때에 막달라 마리아가 무덤에 와서
นางจึงวิ่งไปหา ซีโมนเปโตร
돌이 무덤에 옮겨간 것을 보고
และสาวกอีกคนหนึ่งที่พระเยซูทรงรักนั้น
시몬 베드로와 예수를 사랑하시던
และพูดกับเขาว่าเขาเอาองค์
그 다른 제자에게 달려가서 말하되
พระผู้เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์ แล้ว
사람이 주를 무덤에서 가져다가 어디 두었는지
และพวกเราไม่รู้ว่า เขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน
우리가 알지 못하겠다 하니,
เปโตรจึงออกไป
베드로와 그 다른 제자가 나가서
ยังอุโมงค์กับสาวกคนนั้น
무덤으로 갈새
เขาวิ่งไป ทั้งสองคน
둘이 같이 다름질하더니
แต่สาวกคนนั้น
그 다른 제자가
วิ่งเร็วกว่าเปโตรจึงมาถึงอุโมงค์ก่อน
베드로보다 더 빨리 달아나서
เขาก้มลง
먼저 무덤에 이르러
มองดูเห็นผ้าป่านวางอยู่
덮으려 세마포 놓인 것을 보았으나
แต่เขาไม่ได้เข้าไปข้างใน
들어가지는 아니하였더라.
ซีโมนเปโตรตามมา ถึงภายหลัง
시몬 베드로도 따라와서
แล้วเข้าไปใน อุโมงค์
무덤에 들어가 보니
เห็นผ้าป่านวาง อยู่
세마포가 놓였고
และผ้าพันพระเศียรของพระองค์
또 머리로 쌌던 수건은
ไม่ได้วางอยู่กับผ้า อื่นแต่พับ
세마포와 함께
ไว้ต่างหาก
놓이지 않고 딴 곳에 개켜 있더라.
แล้วสาวกคนนั้น
그때 무덤에 먼저 왔던 그 제자가 들어가 보고 믿고
ที่มาถึงก่อน ก็ตามเข้าไปด้วย เขาได้เห็นและเชื่อ
저희가 성경에
เพราะว่าขณะนั้น
그가 죽은 자 가운데서
เขายังไม่เข้าใจข้อพระธรรมที่
다시 살아나야 하리라 하신 말씀을
เขียนไว้ว่า พระองค์จะต้องฟื้นขึ้นมาจาก
아직
ความตาย
알지 못하고 이에 두 제자는 자기 집으로
แล้ว สาวกทั้งสองก็กลับไปยังบ้านของตน
돌아가니라 그랬습니다. 그럼 이 모든 부활의 사건이 언제 일어난 사건인가 하면 안식일
การฟื้นคืนชีพของพระองค์ นั้น เกิดขึ้น เมื่อไรครับ เกิดขึ้นในวันอาทิตย์
다음 날이죠.
ซึ่งก็คือวันถัดจากวันสะบาโตครับ
일요일에 이루어진 사건입니다.
คำพยากรณ์นั้น
그대로 그 예언을 예수님께서
พระเยซูทรงเติมเต็มให้สำเร็จใช่ไหมครับ
또 성취하신 장면 아니겠습니까? 11절을 계속합니다.
ขอให้เราดูต่อในข้อที่ 11 ครับ ฝ่ายมารียังยืนร้องไห้อยู่
마리아는 밖에서 서서 울고 있더니
นอกอุโมงค์ขณะที่ร้องไห้อยู่เธอก้มลงมองดูที่อุโมงค์และได้เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ณที่ซึ่งเขาวางพระศพพระเยซู
울면서 엎드려 무덤 속을 내려다보니 흰옷을 입은 두 천사가 예수의 시체니었던 곳에서 하나는 머리편에
องค์หนึ่งอยู่เบื้องพระ
하나는 발편에 앉았더라.
เศียร องค์หนึ่งอยู่เบื้องพระบาท
천사들이 가로되
ทูตทั้งสองพูดกับมารีว่า
여자여
หญิง เอ๋ยร้องไห้ทำไม
어찌하여 우느냐? 가로되
เธอตอบว่าเพราะเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าของ
사람이 내 주를 가져다가
ข้าพเจ้าไปเสีย
어디 두었는지 내가 알지 못하느니이다.
แล้ว และข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเขาเอา
이 말을 하고 뒤로 돌이켜
พระองค์ไปไว้ที่ไหน เมื่อมารีพูดอย่างนั้นแล้วก็หันกลับมาและเห็นพระเยซูประทับยืน
예수의 서신 것을 보니
อยู่แต่ไม่
예수이신 줄 알지 못하고
ทราบว่าเป็นองค์พระเยซู
예수께서 가라사대
พระเยซูตรัสถามว่าหญิงเอ๋ยร้องไห้
여자여
ทำไม เจ้าตามหาผู้
어찌하여 울며
ใด
누구를 찾느냐 하시니
มารีสำคัญว่าพระองค์เป็นคนทำสวนจึงตอบ
마리아가 그가
ว่า
동산지기인 줄 알고
นายเจ้าข้าถ้าท่านเอาพระองค์ไปขอบอกให้ดิฉันรู้ว่าเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหนดิฉันจะได้รับพระองค์
가로되 주여 당신이 옮겼거든 어디 두었는지 내게 이르소서.
ไป
그리하면 내가 가져가리이다.
พระเยซูตรัสกับเธอว่ามารีเอ๋ย
예수께서 마리아야 하시거늘
มารีจึงหันมาทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่ารับโบนี
마리아가 돌이켜 히브리 말로 라보니야 하시니 이는
ซึ่งแปลว่าอาจารย์
선생님이라.
พระเยซูตรัสกับเธอว่า
예수께서 이르시되
อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเรา
나를 쫓지 말라. 내가 아버지께로 올라가지 못하노라. 너는
แต่จงไปหาพวกพี่น้องของเรา
내 형제들에게 가서 이르기를
และบอกเขาว่า เราจะขึ้นไปหาพระบิดาของเรา
내가 내 아버지 곧
และพระบิดาของท่านทั้งหลาย
너희 아버지 내 하나님 곧 너희 하나님께로
ไปหาพระเจ้าของเราและพระเจ้าของท่านทั้งหลาย
올라간다 하신대 막달라 마리아가 가서
มารีมักดา ลา จึงไปบอกพวกสาวกว่า
제자들에게 내가 주를 보았다
ข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว
또 주께서 자기에게
และเธอได้บอกเขาทั้งหลายว่าพระองค์ได้ตรัสคำเหล่านั้นกับเธอ
이렇게 말씀하셨다 이러니라 그랬습니다.
โดยผ่านสิ่งที่เกิดขึ้น
자, 안식 후 첫날에 이루어진
ในวันถัดจากวันสะบาโต
모든 내용을 통해서
พระเยซูสำเร็จคำพยากรณ์ของเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้นอย่างสมบูรณ์ครับ
예수님은 초시절의 모든 그 절기의 예언을 이루시고
สรุปแล้ว
성취하시고
หลังจากเทศกาลปัสกา
완성하시겠습니다. 그럼 이런 내용들을
ก็จะเป็นเทศกาลกินขนมปัง ไร้เชื้อ
우리가 전부 정리해보면 유월절, 그 다음날 무교절, 그 다음날 또
จากนั้น เทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้นก็ตามมา
부활절인데, 이 세 절기를 연속적으로 우리가
เมื่อพิจารณาทั้ง3 เทศกาลนี้ก็จะพบว่า
살펴보게 되면
เทศกาลปัสกาเ
유월절은
ป็นเทศกาลแห่งความปิติสุขและชีวิต
기쁨의 절기, 생명의 절기고,
เทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อเป็นเทศกาลแห่งความทุกข์ทรมาน
무교절은 수난의 절기, 그
หลังจากความ ปิติยินดี
생명 얻는 그 기쁨 그 다음에
ในการได้รับชีวิต
곧바로
มาร ซาตานศัตรูของเรากดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรงและนำความทุกข์ยากลำบากมาสู่พระเยซู
원수 마귀는 예수님에게 탐욕과 핍박과 또 고통을 야기하고 희생을 요구했습니다.
มันร้องขอความเสียสละของพระองค์ อย่างไรก็ตาม
그렇지만 우리 하나님께서
พระเจ้าของเรา จะถูกผูกมัดไว้ภายใต้อำนาจแห่งความตายได้
사망의 어떤 그 권세 아래 묶여 있을 수가 없지 않습니까?
อย่างไรครับ
그래서
โดยผ่านเทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น
초시절의 절기를 통해서 죽은 자들 가운데서
พระองค์ทรงฟื้นขึ้น มาจากความตายและทรงสำแดงให้มนุษยชาติทั่วโลก
부활하심으로 말미암아 모든 인류에게
ทราบว่า
우리 역시도 죽음으로써 모든 것이 끝나는 것이 아니라
พวกเราก็เช่นกันชีวิตของเราไม่สิ้นสุดด้วยความ
또다시 부활과
ตาย
변화를 입을 수 있다라는 이와 같은 진리를
แต่สามารถได้รับการฟื้นคืนชีพและเปลี่ยนแปลงใหม่
몸소 온 선포하신 내용이라고 볼 수가 있겠습니다.
1 เทสะโลนิกาบทที่
데살로니가전서
4 ข้อที่
4장
13 ครับ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย
형제들아, 자는 자들에 관하여
เราไม่อยากให้ท่าน ไม่ทราบความจริง
너희가 알지 못함을 우리가 원치 아니하노니
เรื่อง คนที่ล่วงหลับไปแล้ว
이는
เพื่อท่านจะไม่ เป็นทุกโศก
소망 없는 다른 이와 같이
เศร้า อย่างคนอื่นๆ ที่ไม่มีความหวัง
슬퍼하지 않게 하려 함이라.
เพราะในเมื่อเรา
우리가 예수의 죽었다가 다시 사심을 믿을 때에
เชื่อว่าพระเยซูทรง สิ้นพระชนม์ และทรงคืนพระชนม์แล้ว
즉 부활을 믿을진대
กล่าวว่าเราเชื่อในการฟื้นคืนชีพของพระ
이와 같이 예수 안에서 잔 자들도
เยซูแล้ว โดยพระเยซู นั้นพระเจ้าจะทรง
하나님과 함께
อะไรครับ
어떻게 한다고요? 예, 그 그리고 이제 마지막 순간에
สิ่ง มหัศจรรย์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูทรงเสด็จมารับพวกเราไปสู่สวรรค์
이런 놀라운 일이 있게 될 것이다. 굉장히
พระวจนะข้อนี้เป็นความหวังและความปิติยินดีแก่ธรรมิกชนคริสตจักรยุคเริ่มแรกมากทีเดียวครับ
초대교회 성도들에게 소망이 되었고 또 기쁨이 되었고, 하나님께서 친히 죽은 자 가운데서
ผ่านการฟื้นขึ้นมาจากความตายพระเจ้าทรง
부활하심으로 말미암아 그 모든 역사를
สำแดงให้เห็นถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ
또 우리에게 보여주시게 된 것이 15절입니다.
เราใช่ไหมครับดูในข้อที่ 15 ครับในข้อนี้
우리가 주의 말씀으로 너희에게 이것을 말하노니
เราขอบอก ให้ท่านทราบตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเราผู้ยังเป็นอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าจะ
주 강림하실 때까지 우리 살아남아 있는 자도
เสด็จมาจะล่วง
자는 자보다 결단코 앞서지 못하리라.
หน้าไปก่อนคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้วก็หาไม่ด้วยว่าองค์พระผู้เป็น
주께서 호령과
เจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียง
천사장의 소리와 하나님의 나팔로 친히
เรียกของเทพบดีและด้วยเสียงแตรของ
하늘로 쫓아 강림하시리라.
พระเจ้า
그리스도 안에서 죽은 자들이 먼저 일어나고
และคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน
그 후에 우리 살아남은 자도
จงพรัก พร้อมเมื่อพระเยซูเสด็จ มาหลังจาก
저희와 함께
นั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่า
구름 속으로 끌어올리며 공중에서 주를
นั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้า
영접하게 하시리니
ในฟ้าอากาศ
그리하여 우리가
อย่าง นั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็น
항상 주와 함께 있으리라.
เจ้าเป็นนิจเหตุฉะนั้นจงปลอบใจกัน
그러므로 이 여러 말로 서로 위로하라 하셨습니다.
ด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด
이 부활의 이 소식은
ข่าว แห่งการฟื้นคืนชีพของพระเยซูนั้น
정말 두려움에 떨고 있었던
เป็นข่าวแห่ง ความปิติสำหรับประชาชนที่เชื่อในพระองค์
백성들이었던 그 모든
ที่เคยสั่นเทาอยู่ในความกลัว
백성들에게
ด้วยเหตุนี้
굉장한 기쁨의 소식이 되었습니다.
แม้ต้องถูกกดขี่ข่มเหง
그러니
จนต้องพลีชีพ
핍박을 받고
แต่พวกเขา
순교하는 이와 같은 역사 속에서
กลับคิดในใจว่า ถึงกายของเราต้องทุกข์ทรมานเช่นนี้
이 육체 잠깐
และจากโลกนี้ไป
이런 고통을 받고 이 땅에서 잠시
แต่จิตวิญญาณของเรา
숨겨진다 할지라도
จะถู กรับขึ้นไปอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า
우리 다시 그 영은 하나님께로 데려와가서
หลังจากฟื้นคืนชีพ
부활을 하는데
ความหวังในการฟื้นคืนชีพที่พวกเขามี
부활의 소망이
นั้นได้เป็นเหตุให้ความเชื่อของเขาทั้งหลายมั่นคง
그들을 항상
พวกเขามีความเชื่อที่เข้มแข็ง
믿음을 증가시키고 그리스도의 십자가의 죽음의 세계를
ถึงกับ สามารถติดตามหนทางของพระคริสต์ไปบนกางเขนด้วยเต็มใจพร้อมที่จะตายเลยทีเดียวครับฝ่ายเราสามารถพบความเชื่อที่มั่นคงของเขาได้ใน1เทสะโลนิกาบทที่4ครับ
기꺼이 바로 데살로니가전서 4장에서도
ผู้ ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมา
죽었던 자들이
และได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ
주와 함께
และจะอาศัยด้วยกันกับพระเจ้า
영생하는 무한의 그 세계에서
ในโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตนิรัน
기쁨과 즐거움
ดร์
날마다 새롭게 창조하는
และพระพรที่ท่วมท้นใหม่ในทุกวัน
그런
ครั้นพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อเช่นนี้
가득히 채워져 있다 보니까
แม้จักรพรรดิโรมัน
아무리 세상의 모든
ที่มีอำนาจเหนือ โลกจะขัดขวางไม่ให้เชื่อในพระเยซู
힘을 가지고 있었던 로마의 그렇게
และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เขาทั้งหลายได้รับการเยาะเย้ยจากผู้คน
예수 믿지 말라고 핍박을 것으로 사람들에게 조망거리가 되게 해도
ถึงกระนั้น พวกเขาก็คงรักษาความ เชื่อไว้จนถึงที่สุดในสมัยนี้ก็เช่นกัน
끝까지 믿음을 있습니다. 이 부활에 대한
ขออย่าให้เรา
믿음을
สูญเสียความเชื่อในการฟื้นคืนชีพแต่จงยึดมั่นในความหวังที่ว่า
오늘날 이 시대를 살아가는 우리들도
คนของพระเจ้า
하나님의 백성에게는 다시금 이 부활과
ทุกคนจะฟื้นคืนชีพ และจะเปลี่ยนแปลงใหม่
변화의 역사가 있다.
ยิ่ง ไปกว่านั้น
그렇게 되면 장차 하나님께서
เมื่อพระเจ้าทรงเสด็จมารับเรา
이 땅에 우리 데리고 오실 때
พวกเราก็จะมี ส่วนในพระเกียรติและความปีติยินดี
기쁨 중에 공중에서 주를 영접하는
ที่ได้ต้อนรับองค์ พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ
영광 가운데 우리가 동행할 수 있구나 하는
ในสมัยนี้
믿음을
พวกเราต้องมีความเชื่อ
이 시대도
ที่จะไม่สูญเสีย
잘 간직하시고
ความภาคภูมิใจและความมั่นใจ
자부심과 용기를
ในอนาคตอันรุ่งโรจน์ของตนไป
잃지 않는 되어야 되겠습니다. 이 부활의 소망을
พวกเราต่างมีความหวังในการฟื้นคืนชีพ
이제 죽은 자들은 마지막
คนที่ตายแล้ว จะฟื้นคืนชีพ
나팔 순간에
เมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย
홀연히
ในชั่วขณะเดียว
부활하게
ในพริบตาเดียว
살아서 주를 영접하는
และคนเหล่านั้นที่ต้อนรับพระเจ้าขณะที่ยังเป็นอยู่นั้น
그 사람들은 천사인 그 몸으로
จะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่หมด ทุกคน
변화되는 것입니다.
พวกเราทั้งหลายจะต้องต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ
그렇게 해서 공중에서 주를 영접하고 주와 더불어
และจะได้อาศัยอยู่ด้วยกันกับพระองค์
하나님의 나라에서
ในแผ่นดินของพระเจ้า
인간의 모든 아픔
โดยละทิ้งความทุกข์
또
ความลำบากความเจ็บปวดและความเศร้าโศก
슬픔
เสียใจ
이런 것을 다 뒤로 하고
ไว้เบื้องหลัง
이제는 날마다
กล่าวคือ พวกเราจะได้รับ
하나님께서
ชีวิต
창조해 주실 기쁨과
ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย
어떤 그 시간을
ความปิติสุขและความยินดีใหม่ทุกวันครับ
모두에게 된다는 것입니다. 그래서 오늘
เทศกาลฟื้นคืนชีพนี้
부활절 그리스도의 십자가의
เป็นวันที่นำความภาคภูมิใจ
초대교회 모든
และความเชื่อ
낙담하고
มาสู่ธรรมิกชนในคริสตจักรยุคแรก
또 좌절하고 모든 희망이
ที่เคยตกอยู่ในความสิ้นหวังและความท้อแท้ใจ
던져있는 그러나 그들의 그 심령에
กลับมีพลังใหม่ขึ้นอีกครั้ง
굉장한 믿음의 활기와
ผ่านความเสียสละของพระคริสต์บนกางเขนครับ
소망거리를 만들어주신 그런 날이 바로 오늘 이 부활절입니다.
ในเทศกาลฟื้นคืนชีพนี้
이 믿음을 부활절을 통해서
ขอให้ความเชื่อที่เรามีต่อการฟื้นคืนชีพนั้นจำเริญขึ้น
영원한
และขอให้เรามีความหวังในแผ่นดินสวรรค์ที่นิรันดร์มากยิ่งขึ้นด้วยกันนะครับ
더 많이 갖는 바라겠습니다.
เวลานี้ผม ขอจบความเทศนาไว้เพียงเท่านี้
오늘 부활절 말씀
ครับขอบคุณมากครับ
여기서 마칩니다. 감사합니다.